สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปาซิรารยโม อายุ สิบ ปี เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านเบหอ เป็นอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ตำบลห้วยกระทิง อำเภอกรงปีนัง จังหวัดยะลาค่ะ วันนี้หนูมีสิบวิธีการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนมาฝากกับทุกคนกันค่ะ เอ๊ะสิ่งแวดล้อมนี่คืออะไรกันนะ โอ้สิ่งแวดล้อมนี่คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา ทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ แล้วเพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่า ปัญหาสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น มลพิษทางรถยนต์ ไฟป่า ภูเขาไฟระเบิด น้ำท่วม เป็นต้นค่ะ งั้นเรามาดูสิบวิธีการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนกันค่ะ ไปดูกันเลย
วิธีที่หนึ่ง ทิ้งขยะให้ลงถัง เพื่อรักษาสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนไม่ให้สกปรกค่ะ วิธีที่สอง แยกขยะก่อนทิ้ง เพื่อสะดวกในการกำจัดของเจ้าหน้าที่ค่ะ วิธีที่สาม เก็บจานทุกครั้งหลังกินเสร็จเพื่อให้โรงอาหารของเราสะอาดและน่าอยู่เสมอค่ะ วิธีที่สี่ ไม่นำขนมและเครื่องดื่มขึ้นห้องเรียนเป็นการฝึกระเบียบวินัยของตนเอง วิธีที่ห้า ไม่ใส่รองเท้าขึ้นอาคารเรียนเพื่อความสะอาดของอาคารเรียน และความเป็นระเบียบวินัยของนักเรียนในโรงเรียนค่ะ วิธีที่หก ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก เป็นการใช้ทรัพยากรสูงสุด และสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้บ่อยอีกด้วยค่ะ วิธีที่เจ็ด ปิดไฟปิดพัดลมหลังใช้งานทุกครั้งเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายภายในโรงเรียน และเป็นการลดการใช้ทรัพยากรไฟฟ้าอย่างสิ้นเปลืองอีกด้วยค่ะ วิธีที่แปด ปิดน้ำทุกครั้งหลังการใช้งานเพื่อลดการใช้ทรัพยากรน้ำอย่างสิ้นเปลืองค่ะ วิธีที่เก้า นำกระดาษลังที่ใช้แล้วมารีไซเคิล เป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าค่ะ วิธีที่สิบ ดูแลรักษาต้นไม้ภายในโรงเรียน เพื่อให้โรงเรียนของเราร่มรื่นและน่าอยู่มากขึ้นค่ะ
หลังจากที่ได้รับชมวิดีโอนี้แล้ว อย่าลืมนำคลิปนี้ไปบอกต่อ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ โรงเรียนบ้านเบหอขอบคุณค่ะ